สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Crypto Technical นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นแผนในการเทรดประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมเช่นเคยนะครับ ในส่วนของ IOST ทางฝั่ง thb แล้วก็ทางฝั่ง usdt เนี่ยนะครับนะครับ ในกราฟ Time Frame รายสัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็ยัง ไม่มีทีท่านะครับว่าจะเกิดสัญญาณการกลับตัวใดๆนะครับนะฮะถึงแม้ว่าตัว เอส เอ็ม เอ นะครับ เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ครับของทั้ง อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็ของตัว Awesome Oscillator นะครับ จะมีทิศทางเป็นขาขึ้นก็ตามนะครับ แต่ว่านะครับสิ่งหนึ่งที่ เราต้องมาลุ้นกันนะครับว่า มันจะลงหรือไม่ก็คือว่า อาร์ เอส ไอ นะครับ มันกำลัง นะครับ มีแนวโน้มว่าจะตัดผ่านกับตัว เอส เอ็ม เอ นะครับ เช่นเดียวกับตัว Awesome Oscillator นะครับ ที่กำลังจะตัดผ่าน เอส เอ็ม เอ ด้วยเช่นกันนะครับ คือถ้า ภาพ ยังเป็นขาลงนะครับ นะถ้าภาพขาลงระยะกลาง ตั้งแต่ ตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ถ้ายังคงลงอยู่ต่อเนื่องนะครับ เชื่อว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ ก็คงจะได้เห็นภาพการ การตัดกันของตัว ตัว indicator ทั้งสองตัวทั้ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Awesome Oscillator ครับ มันจะหมายถึงอะไรนะมันจะหมายถึง การลงเนี้ยนะครับ ก็จะยังยังคงลงต่อไป ยังคงลงต่อไปเรื่อยๆอีกนะครับผม นะฮะแต่ว่า จะลงต่อไปได้ถึงเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับ มี บางคอมเมนต์นะครับ ถามกันเข้ามาว่านะฮะ มันจะลงไปถึงจุดสองห้าไหมนะครับ ในส่วนของ thb นะครับผม ถ้า คือณตอนนี้นะครับก็ยัง ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนฮะ ณ ตอนนี้นะครับ แนวรับเนี่ยมันมีอยู่ อยู่ด้วยกันสามชั้นนะครับนะฮะ ในนี้ในที่นี้ผมจะ mark ไว้แค่ ไว้แค่ประมาณหนึ่งชั้นเท่านั้นนะครับนะฮะอีกหนึ่งชั้นเนี่ย นะครับ ก็จะไม่ได้เอ้ยอีกสองชั้นเนี่ยจะไม่ได้ mark ไว้นะครับ แต่ว่าก็จะเห็นเห็นกันอยู่นะครับ นะฮะก็คือ นะครับ แนวรับชั้นแรกเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเป็นโซนนะครับ ผมให้เป็นโซน โซนแรกเนี่ยนะครับ ราคาของ IOST เนี่ยมันเคยทะลุมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผม นะครับ ในส่วนของชั้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็น stop loss ของ Fibo นะครับผม ก็คือจะอยู่ในช่วงระหว่าง ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ นะครับ จนถึง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ ก็คือในในโซนสีแดงนี่แหละที่เห็นนะฮะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับนะฮะอีกช่วงหนึ่งที่ผมจะให้เลยเนี่ยก็คือจะเป็น ช่วงต่ำสุดเลย ต่ำสุดของ ของคือเป็นปราการด่านสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ จนถึง ศูนย์ โทษทีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นี่คือปราการด่านสุดท้ายเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะ mark ไว้ให้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันเคยทะลุไปได้นะครับ นะครับ ปราการด่านที่สองเนี่ยมันเคยทะลุไปได้ แต่สุดท้ายก็เด้งกลับ นะครับ ราวๆนี้แถวๆนี้นะครับ โอเค อันที่สามนะครับ อันที่สาม นะครับเนี่ย ประมาณนี้ราวๆนี้แถวๆนี้นะครับ นะฮะก็จะเป็น จุดเป็นโซนแนวรับนะครับที่ที่ให้ไว้ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ ถ้าถามว่าจะหลุดที่ ศูนย์จุดสองห้า บาทไหมนะครับณตอนนี้มันยังแน่นอนนะครับยังอีกไกลครับ แต่ว่าจะจะหลุดได้หรือไม่เนี่ยเราต้องเราต้องมาตามกัน เราต้องมาตามกันดูอีกทีหนึ่งมาประเมินกัน เป็นระยะระยะนะครับ แน่นอนนะครับว่า คนที่จะ ลงทุนถือยาวเนี่ยครับท่านนักลงทุนสาย spot เนี่ยก็ ยังคงต้องรอต่อไปอีกยาวๆนะครับนะฮะ ก็ดูพิจารณาจาก time frame week นะครับก็ พอสมควรนะครับ น่าจะต้องรอนานพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ สี่ชั่วโมงนะครับก็ยังลงนะครับยังคงลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีการพักตัวหรือ rebound เข้ามานะฮะ ก็ยังคงลงนะครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจน โอเคนะครับหนึ่งชั่วโมง นะครับ หนึ่งชั่วโมงเป็นยังไงบ้างครับ หนึ่งชั่วโมง เหมือนจะ rebound นะครับแต่ว่าก็ ขึ้นมาได้แต่ว่าทำไมฮะ ก็ sideway อยู่นะครับนี่ฮะ นี่ครับมีการตัดขึ้นเรียบร้อยนะครับมีการตัดขึ้นเรียบร้อยแต่ว่าทำไมฮะก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ สวิงขึ้นมาแล้วก็ sideway นะครับผม ครับ sideway นะครับ sideway มาแล้วกี่ชั่วโมงหนึ่ง สอง สาม สี่แบบประมาณสามชั่วโมงได้นะครับ ประมาณสามชั่วโมงได้ ในส่วนของ ทางฝั่ง usdt ก็เช่นกันนะครับแต่ว่า usdt เนี่ยเดี๋ยวสังเกตดูดีๆนะครับตอนนี้นะครับ Awesome Oscillator นะครับมันมันตัดกันเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เห็นไหมฮะ เห็นภาพไหมครับนี่ นะครับเอาแบบชัดๆเลยนะครับ มันตัดกันเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่หนึ่งนะครับ เป็นสัญญาณเตือนที่หนึ่ง ว่ายังไงเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ย นะครับ ลงแน่ๆนะครับลงแน่ๆถ้าภาพถ้า ถ้าราคามันยังคงลงอย่างนี้อยู่ต่อนะครับยังไงก็ก็ลงต่อไปอีกแน่ๆ นะฮะเหลือแต่ ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับที่จะเป็นตัวที่สองที่จะ confirm นะครับ เหลือแต่ อาร์ เอส ไอ ตัวที่สองจะ confirm ตอนนี้มันยังไม่ตัดกันนะครับ นะครับทีนี้เนี่ย นะฮะ ตัวที่สามที่จะ confirm อีกก็คือ <coughs> ในส่วนของ ตัว แท่งเทียนที่ทำไมครับตอนนี้ เส้น เอส เอ็ม เอ แปดเนี่ยนะครับมันยัง มันยังตัด คือมันยังไงอ่ะมันยังไม่ยืนอยู่เหนือตัวแท่งเทียน แท่งสีแดงนี้นะครับ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ยังไม่มีจุดที่จะ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่า จะลงต่อในสัปดาห์หน้าไหมแต่คาดว่าก็คงไม่พ้นนะครับ คงไม่พ้นแน่นอนนะครับ นะฮะคงไม่พ้นแน่นอน นะฮะ นะครับเพราะว่าถ้าทำไมอะครับดูจากลักษณะของ ของไส้เทียน เนื้อเทียนที่มัน ที่มันเยอะนะครับที่มันเยอะอันนี้พูดถึงตัวแท่งเทียนนะครับ เนื้อเทียนที่มันเยอะนะครับแล้วก็ไส้เทียนด้านบนเนี่ยมันน้อยมาก มันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงว่าไอ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ IOST เนี่ย นะครับมันมีการแค่ทำไมฮะสวิงสวิงขึ้นไป คือมีแรงซื้อเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะฮะสักระยะหนึ่งแล้วก็ทำไมครับมีแต่แรงแรงเทขายเข้ามา แรงเทขายตลอดนะครับเข้ามานะครับแล้วก็มีการซื้อกลับเข้าไปใหม่ ครับแต่ว่า นะครับก็ทำไมฮะตัวเนื้อเทียนเนี่ยยัง ยังมีมากนะครับยังมีมากมันก็สะท้อนถึง แรงขายที่ยังคงอยู่ตลอดนะครับ นะครับ นี่ฮะ มันก็เป็นอะไรที่ เชื่อว่าสัปดาห์หน้าก็คงจะไม่รอด ก็ยังคงต้องลงต่อเช่นกันนะครับใน Time Frame Day นะครับลงนะครับชัดเจนนะครับผมสี่ชั่วโมง ชัดเจนนะครับ ก็ยังคงลงนะครับถึงแม้ว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับก็จะ มีการ ทำไมฮะ ทะยานขึ้นนะครับก็ตาม นะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตัดขึ้นแล้วนะครับ ตัดขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่ได้ขึ้นสักเท่าไหร่นะครับผม ไม่ได้ rebound ขึ้นมาสักเท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สาย spot เนี่ยเรา ถามว่าทำได้ไหมนะครับ ในส่วนของตัว usdt เนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่อยากให้เข้าเลย นะครับ ในส่วนของสาย spot เนี่ยถ้าเข้าเนี่ยท่านก็ต้องไปเทรดใน time frame เล็กๆ แล้วรอสัญญาณการกลับตัว นะครับ แล้วก็จะแล้วก็ปิดออกไปนะครับ ในส่วนของ spot future ขา ขา buy ก็เช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่ ก็ต้องรอจังหวะนี้สั้นๆ เก็บๆ เล็ก ๆ นะครับ นะครับ โอกาสเนี่ยนะครับ มันจะเป็นของ ท่านที่เล่น future ฝั่ง sell เสียมากกว่า นะครับ ผมก็จะให้ concept ประมาณว่านะครับ <coughs> ขอโทษทีนะครับ นะครับ เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ ที่ ราคาเนี่ยมันมีการเบรกนะครับ มัน break trend ขาขึ้นไปได้แล้วเนี่ยครับ มันจะเป็นจุดหรือเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าทำไมครับ เราสามารถที่จะ เข้า sell ได้นะครับ แต่ว่าทำไมฮะ ลงมาก่อนใช่ไหมฮะ มันจะมีมันจะมีทิศทาง ทิศทางที่หนึ่งนะครับ คือลงมาเลยนะครับ กับทิศทางที่สองทำไมครับ ทิศทางที่เป็นความเป็นไปได้ที่สองก็คือลงมาแล้วก็ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลง อ่ะให้ให้ให้สามแบบเลยกันครับ ให้สามแบบก็คือทำไมครับ แบบที่สามก็คือทำไมครับ ลงมานะครับ ลงมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปเก็บของใหม่ ครับ ขึ้นไปเก็บของใหม่ ยืนอยู่เหนือเส้นเทรนนะครับ เสร็จแล้วก็ลง นะครับ ให้สามความเป็นไปได้ นะครับสองกับสามเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ จะค่อนข้างคล้าย สี ส้ม นะครับ น่าจะมองเห็นชัด อันนี้สีแดงนะครับ สีนะครับ มีประมาณนี้ นะฮะ มีประมาณ โอเคนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ยังไงดีล่ะ ภาพของแผนเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือว่า มัน จะยังไงอ่ะ มีการ คือมันมันหลุดช่วง sideway กรอบแคบมาแล้วนะครับนะแล้วก็มีการ rebound นะครับ เราคาดว่ามันจะ rebound ขึ้นไปในโซนได้ แต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงก็ก็ไม่ถึงโซน โซนที่มัน sideway ในกรอบแคบนะครับ ก็ ได้แค่เพียงน้อยหนึ่งนะฮะแล้วก็มีการลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะภาพ ภาพวันนี้จะคล้ายๆกัน นะครับจะคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะมีการ rebound ขึ้นได้มันไม่อาจจะมันตอนนี้มัน rebound ขึ้นได้มากกว่าครับ นะฮะ แต่ถามว่า มันจะไปอยู่ในช่วงโซนไหนเดี๋ยวผมจะเอา Fibo วัดนะครับ ปึ๊บ อืม เนี่ยฮะราคาก็อยู่ในโซนพอดี นะครับราคาอยู่ในโซนที่จะเข้า sell นะครับแต่ณตอนนี้ ถามว่าเข้าได้ไหม ก็ยังก่อนนะครับเพราะว่าทำไมครับ ยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ นะครับไม่ว่าจะเป็น Awesome Oscillator หรือตัวแท่งเทียนก็ตาม ครับ ในส่วนนี้ครับ นะฮะ นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับทั้ง อาร์ เอส ไอ Awesome Oscillator แล้วก็ในในส่วนของตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าได้ นะครับหรือนะครับรอจนกว่าทำไมฮะเอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับก็คือว่าทำไมเกิดสัญญาณการกลับตัว ทั้งเนี่ยทั้ง อาร์ เอส ไอ ทั้ง Awesome ทั้งแท่งเทียนแล้วทำไมครับ รอให้มันลงมาก่อน ครับอาจจะเลือกอาจจะเลือกทิศทางที่หนึ่งก็ได้นะครับรอให้มันลงมาก่อนปึ๊บ แล้วถึง เราถึงเปิดนะครับ เราถึงเปิดโทษที เราถึงเปิด sell นะครับ นะครับหรือหรือถ้าเลือกทิศทางที่สองก็ทำไมครับ รอให้มันลงมานะครับแล้วมีการ rebound เด้งขึ้นไปนะครับแล้วค่อยเปิด sell ทิศทางที่สามนะครับ ก็เช่นกันคล้ายๆกับเหมือนเหมือนกันกันกับทิศทางที่สองนะครับประมาณนี้ นะครับ ก็จะเป็นภาพลักษณะนะครับผม โอเคนะครับก็ สรุปนะครับถ้านักลงทุนที่ต้องการถือยาวสาย spot นะครับตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวใดๆที่จะให้เข้า นะครับท่านที่ถือมาก่อน ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ยัง ยังสบายใจได้นะครับแนวรับเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สามชั้น แนวรับโซนแนวรับเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสามชั้นนะครับ นะฮะ อ๋อทางฝั่ง ทางฝั่ง usdt ผมไม่ได้ mark ไว้ ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผม mark ไว้ให้ นะครับ โอเค นะครับ มันอยู่ในโซนมันอยู่ในโซนช่วงช่วง โซน Fibo พอดี อ่ะแล้วก็ โอเคนะฮะสำหรับคนที่ถือต้องการถือยาวตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับสำหรับท่านที่ เล่น spot นะครับท่านต้องไปใช้ time frame เล็กๆย่อยๆจริงๆนะครับนะครับในการเล่นนะครับทางฝั่ง usdt เนี่ยจะมีโอกาสมากกว่าเพราะว่าราคาเนี่ยจะมีการสวิงมากกว่านะครับทางฝั่ง thb เนี่ย ก็มีนั่นแหละแต่ว่า ก็ดูสิครับแล้วท่านจะเก็บได้กี่จุดอะ จุดศูนย์หนึ่งแล้วก็ปิด มันนะฮะท่านอาจจะต้องรอเป็นวันถ้าเป็น thb นะครับ <laughs> นะฮะไม่อันนี้ไม่ได้ดูถูกกันนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นเห็นนะนะฮะ เออแต่โอกาสที่มันจะแบบเคลื่อนไหวแบบเออจุดศูนย์สอง นะครับ ก็มีไหมจุดศูนย์สามมีไหมมันก็มีแต่ว่านะ ก็ขึ้นอยู่กับท่านมอนิเตอร์เอาละกันนะครับ นะฮะ ทั้งทั้ง spot ทั้ง future ครับ แต่ future ฝั่งขา buy นะแต่ถ้าเป็น future ฝั่งเอ่อฝั่งขา sell เนี่ยก็คือว่า ครับโอกาสเป็นของท่านมากกว่า นะครับ โอกาสนี้มาถึงแล้วนะครับโอกาสนี้มาถึงแล้ว โซนของตัว I O IOST usdt นะครับที่เป็นโซนแนวรับเนี่ยนะฮะหลักๆเนี่ยจะมีจะมีอยู่ด้วยกันสองโซนนะครับ ผมจะไม่ได้ให้เป็นสามโซนนะครับ หลักๆจะมีอยู่สองโซนแต่ว่าไอโซนสีแดงๆที่ผม mark ไว้เนี่ยนะครับมันเป็น มันเป็นของ time frame สั้นๆนะครับ มันเป็นของ time frame day นะครับนะฮะว่าถ้าราคาหลุดหลุดมาแนวเนี้ยซึ่งจริงๆมันก็หลุดแล้วล่ะ นะครับมันก็มีโอกาสที่จะ หลุดได้ต่ออีก นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยนะฮะ ก็ภาวนานะครับอย่าให้มันหลุดไปต่ำกว่าศูนย์อันนี้ usdt นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเอาเอาเส้นตีเอาเส้นเอาเส้นตีจะได้รู้นะครับว่าเท่าไหร่ เอาให้มันแน่นอนนะครับ ศูนย์ โทษทีนะฮะ อ๋อไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ นะครับประมาณนี้นะฮะ นะครับเพราะว่าทำไมครับถ้าหลุดไปต่ำกว่านี้ ภาพขาขึ้นสั้นๆตรงนี้นะครับระยะระยะกลาง ตรงนี้มันจบมันจบทันทีครับ จบทันทีถ้ามันจะไปต่อนั่นหมายความว่าทำไมมันจะต้องมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น นะครับมันจะต้องมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วทำไม มันจะต้องแบบฟืบอย่างนี้เลย ครับฟืบอย่างนี้เลยแล้วไปทำไฮที่มันสูงกว่าไฮเดิมครับ นะครับต้องไปทำไฮที่มันสูงกว่าไฮ เออ นะครับเนี่ย ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ภาพก็จะเป็น โอกาสเนี่ยจะเป็นทางฝั่ง คนที่เล่น future ขา sell มากกว่า อ่ะนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแผนในการเทรดนี้ในทุกวันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ